พี่กราฟถามเรื่องที่ไปสิงคโปร์มาล่าสุดครับพี่กราฟ
ครับผมตอนนั้นก็ไปงานเอ่อ ที เอ็น บี Monogram ของทาง Burberry ครับผมก็ไปเหมือนเหมือนไป
เออ
visit เขาที่นู่นนั่นแหละครับผม
เอออันนี้เขาเลือกเราเป็น brand am หรือเป็นแบบว่าเป็น friend อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเหมือน Friends มากกว่าครับผม
เออไปเจอใครบ้างที่นู่น
เอาคนไทย
ไปวิน
ได้ไหมครับ
ได้หมดเลยมีคนไทยและมีต่างชาติด้วย
อ่ามี พี่โบ
อ่า
มีไบร์ทมีวินมี
อ่า เออ
พี่เจเจมีพี่ต้าเหนิงอันนี้ในส่วนของคนไทยครับ
อ่า
ส่วนของต่างชาติ
ส่วนของต่างชาติเป็นใครบ้างเอ่ย
ไปตามดูในแท็ก
อ่าดีมาก
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
เออ
อะไรนะครับ
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้าง
โอ้น่ารักครับคือพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ก็คือให้การต้อนรับเราตั้งแต่เราถึงสนามบินเลยพอถึงสนามบินปุ๊บเราก็เดินออกไปก็แบบอุ้ยที่นี้สิงคโปร์เหรอเนี่ยทำไมแบบพี่ๆแฟนคลับเขาเยอะจังคิดว่าเป็นประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็
สนามบินเออเออ เออ เออ ตอนเราออกจากตมเราไม่รู้หรอเป็นสิงคโปร์
เขาเรียกว่าสนามบินแตกเลยไหมคะ
เปรียบเปรียบ เปรียบเทียบให้ฟังครับว่าว่าเหมือนเราอยู่ที่ประเทศไทยเลยเพราะพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบ
อ๋อ อืม
เสียงกรี๊ดอะไรก็คือแบบโอ้โหกระหน่ำมาก
ก็รอ
เป็นเป็น
สนาม
มาตก
เป็นครั้ง
บินแตก
อืม
แรกที่เจอที่แฟนคลับสิงคโปร์ด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแฟนคลับสิงคโปร์
เป็นครั้งแรก
ใช่ครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่แฟนคลับสิงคโปร์เลยครับ
ตกใจไหมพี่กัฟจะออกมาแบบอุ๊ยเขามารอต้อนรับเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
ตกใจครับคือเราไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วย
สนาม
เออ
เราอาจจะคิดตอนแรกเราคิดว่าอาจจะมาสักสิบยี่สิบคนแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแต่กลายโอ้โหนี่มาเป็นร้อยเลย
อ่า เออเออ
ก็ดีใจมากๆครับ
มีมีหิ้วของฝากอะไรมาให้ไหมคะที่สนามบิน
ของฝากเหรอครับ
เออ
ของฝากมีแต่เอาไปให้พี่ๆแฟนคลับครับ
อ๋อเอาอะไรไปให้
ให้ไปแล้วเป็นคุกกี้เป็นคุกกี้เล็กๆน้อยๆแค่นั้น
อ๋อ เอออันนี้คือแฟนๆที่เขามารอรับเรานี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเองหรือว่าเป็นคนสิงคโปร์หรือยังไงคะพี่กัฟเท่าที่เราเห็น
ครับ อ๋อหมายถึงที่นู่นใช่ไหมครับถ้าที่นู่นของของที่เราไปให้รู้สึกจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เออ
เป็นลูกเออหรืออะไรสักอย่างผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละแต่เอาไปฝากที่นู่นแล้วก็อะไรนะครับที่ถามว่าอะไรนะครับ
เออ อ่า
ถามว่าแฟนคลับแฟนคลับ
พี่ดอกแล้ว
<laughs> เออ
เขามีของมาให้เราไหม
อ๋อมีของอะไรให้ก็มีเยอะเลยครับผมก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนที่พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศไทยเลยก็คือแบบจะมีของฝากมีอะไรให้แล้วก็แบบฝากพี่เบสรับ
เออ เออ เราก็เอาของเราไปฝากเขาเขาก็เอาของให้เราอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกๆไหมที่แบบว่าได้ออกไปทำงานต่างประเทศแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยพี่กัฟ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดเลยครับ
อ๋อ
จริงๆพอไปกันมันต้องมีความเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ความเตรียมพร้อมโหผมว่า
พาสปอร์ตไหมเตรียมพาสปอร์ต
อืมอ่าพาสปอร์ตสำคัญพาสปอร์ตสำคัญแล้วก็
เล่นหลังไม่ดอกพี่
อย่างอย่างเรื่องของที่แบบแฟนคลับให้มาอย่างเงี้ยมันต้องมีเตรียมความพร้อมยังไงที่เราจะขนกลับมาจากไทย
ผลกลับมาเหรอครับเราก็รับแค่บางส่วนครับผมคือแบบพวกของที่แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้รับกลับมาเราอาจจะรับเป็นแบบของถุงเล็กๆ
ใช่ใช่ ความ
อ่า
แค่นั้นครับผม
มีของแปลกๆไหมลูก
ของแปลกๆของ
แปลกๆยังยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่มีเป็นลอดช่องอะไรอย่างงี้มา
เอาเราช่องยังครับยัง
อย่างใหญ่ๆอย่างใหญ่ๆนี่อาทิเช่นอะไรคะคืออะไร
เออ
อะไรนะครับ
ใหญ่ๆของใหญ่
ใหญ่ๆใหญ่ๆเหรอครับ
อืม
ก็ ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ดูครับผมเขาไล่มาผมไม่ได้รับครับเพราะว่ามันใหญ่ไปเราก็เลยรับมาแค่แบบชิ้นเล็ก
แต่แฟนคลับแฟนคลับเข้าใจใช่ไหมคะกลัวเขาน้อยใจไหมคะแบบเนี้ยอ่ะ
ๆใช่ครับผมเราก็มีเราก็บอกเขาว่าแบบเออรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบากต่อการเดินทางของเราด้วยเขาเขาก็เข้าใจน่ารักกัน
เออ อ่าเมื่อกี้ พี่กัฟพี่ก็ถามว่าถูกว่าพี่กัฟเตรียมตัวยังไงบ้างไปสิงคโปร์
อันนี้จริงจังนะ
เตรียมตัวยังไงเหรอครับก็พักผ่อนให้เพียงพอแค่นั้นแหละครับผม
อ่า ไปเจอแฟนๆเนาะ
นั่นแหละครับ ใช่ครับผมแล้วก็เตรียม
เออที่นู่นก็
เห็นว่าได้ไปแบบถือโอกาสแบบไปเที่ยวแบบไป
ใจไปเลย
relax ด้วยใช่ไหม
อ่า
เออ
ไปไหนยังไง
ใช่ครับผมก็จะมีวันที่ต้องทำงานด้วยแล้วก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่เราสามารถแบบออกไปเที่ยวในเมืองของของที่สิงคโปร์ได้ครับ
ไปช็อปอะไรบ้างไหม
อืม
ไม่ได้ช็อปเลยครับ <laughs> เพราะเราไม่ใช่สายช็อปอยู่แล้วเราก็แค่แบบไปเดินดูเอ่อพวกแบบในเมืองบรรยากาศบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้น
ดูเมืองบ้านเมือง ความรู้สึกที่ออกนอกประเทศครั้งแรกเป็นยังไงคะ
เออก็ feel feel เหมือนไปต่างจังหวัดมากกว่าครับผมเพราะว่าถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือขึ้นเครื่อง
คล้าย
อากาศ
จากจากกรุงเทพไปสิงคโปร์เนี่ยมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานครับผมเหมือนเหมือนขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับ
ๆแป๊บเดียว เออ อ่าเออ
อากาศก็ไม่ต่าง
ไม่ต่างเลยครับพอๆกันเลยครับผม
เออ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรา
เห็นเขามีโปรเจกต์ที่ต้อนรับเราอยู่
อ่าใช่ครับผมเราก็มีโอได้ได้มีโอกาสไปเก็บโปรเจกต์ด้วยตอนนั้นก็ไปที่
อ่า
Orchard Orchard Road ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์กัน
อ่านอกจากที่สิงคโปร์แล้วเดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นอันนี้คือ
ไปญี่ปุ่น
fan meeting เลย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีไปเอ่อญี่ปุ่นช่วงประมาณปลายสิงหาครับผมก็เป็นงาน fan meeting ครั้งแรกของผมในประเทศญี่ปุ่นครับเป็น fan meet เดี่ยวครับผม
อืม อันนี้คือเป็นเป็นเป็นที่แบบว่าเลื่อนมาหรือยังไงพี่กัฟหรือว่าจัด
เป็นยังไงคะอันนี้ต้องเตรียมเตรียม โปรเจกต์ใหม่
ขึ้นใหม่
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เลื่อนครับอันนี้คือ
อืม
จัดใหม่เลย
เป็นที่จัดใหม่อยู่แล้วครับผม
เออ
เป็นยังไงอันนี้มันจะเป็นแบบ scope งานมันจะเป็นยังไงรูปแบบยังไง
ก็เป็นเชิงเป็นงานแบบ fan meet ทั่วไปเลยครับผมเหมือนกับว่าเราก็อยากจะไปพบปะพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่นู่นเพราะว่าเรามีโอกาสได้เจอแบบพี่ๆชาวญี่ปุ่นที่แบบมา
อืม อืม ที่ไทย
อาศัยอยู่ในไทยอย่างเงี้ยพี่ๆเขาบอกว่าเออที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย you famous มากเลยนะอยากให้ลองไปเยี่ยมไปหาดูเราก็เลยเออจัด
อ่า
fan meet ขึ้นมาเพื่อไปเยี่ยม
แล้วโชว์นี่คือพี่กัฟจะเตรียมโชว์อะไรไปโชว์ที่นู่นบ้างอะคะ
ก็โชว์ก็อาจจะเป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแหละครับผมแต่ก็อยากจะให้ลองติดตามดูแล้วกัน
อืม อืม อ่า
ทำไมถึงทำไมทำไมถึงเลือก
อ่ะทำไมถึงเลือกเป็นญี่ปุ่นที่แรก
เออ
อ่าญี่ปุ่นนะครับเพราะด้วยอย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวด้วยครับผมแล้วก็ด้วยความที่แบบคนในทีมผมก็หลายๆคนก็อยากจะไปญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะ
โหวตโหวต
อ๋อนี่คือ
มีการโหวต
ใช่
คือโหวตเหรอ
เกิดขึ้น
คิดว่าเป็นประเป็นประเทศที่ไปแล้วรู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะกลับไปกันอีกครับผมก็เลยเลือกไปที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับที่ชาวญี่ปุ่นเขารอกันค่อนข้างเยอะด้วยครับ
มีแอบฝึกเรียนภาษาฝึกซ้อมอะไรไหมคะไปพูดกับ
อืม
ก็มีพูดได้คำทั่วไปแหละครับผมอย่างเอ่อ
เออ
こんにちはอะไรอย่างเงี้ยครับผมทักทายทั่วไป
อ่าอาริกาโต
อ่าใช่อาริกาโตโกไซมัส
เออ ก็มีล่ามอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
อันอันอันนี้ถามจริงค่ะไม่ได้ขำนะพี่กัฟแล้วหลังจากนี้มันจะมีโปรเจกต์อื่นๆแบบทยอยไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มีมีแบบเออประเทศอื่นตามมาอีกไหม
มีแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามด้วยกันครับก็เดี๋ยวจะทยอยประกาศมาเรื่อยๆว่าเดี๋ยวจะมีไปประเทศที่ไหนต่อครับ
เรามีเวลา
อะไรนะครับ
เรามีเวลา
ก็ด้วยช่วงนี้ที่แบบเอ่อละครเราก็ถ่ายจบไปแล้วหนังเราก็ถ่ายจบแล้วแล้วก็เหลือแค่เอ่อดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวเราก็จะมีเวลาในการทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม
ดวงใจผมเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เออ
ตอบไม่ได้ครับผม
รออยู่เหมือนกัน
รออยู่เหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้มันติดอะไรบทยังไม่เรียบร้อยหรืออะไรยังไง
เอ่อก็อาจจะสถานการณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ
อืมก็คือยัง
อืม
ก็เลย
ไม่ได้ล็อกวันว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็เลยยังมีเวลา
ใช่ใช่แต่แต่พี่เขาก็ล็อกมาแล้วแหละครับจริงๆก็คือถึงคิวเปิดกล้องไปแล้วแต่ว่ามีอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องเลื่อนการเปิดกล้องไปก่อนครับ
อืม อ่ะ
อ่ะเรื่องบ้านถึงไหนแล้วคะ
เรื่องบ้านยังถมอยู่เลยครับ ยังไม่ได้เริ่มปลูกเลยครับผมแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ย
สนามบอลมาหรือยัง
รอบที่แล้วผมบอกบอกถึงไหนนะครับ
บอกว่ากำลังจะเจรจาซื้อที่เพิ่ม
ซื้อที่เพิ่ม
อ๋อ ซื้อที่เพิ่มอันนี้คิดว่าน่าจะ
ทำสนามบอล
น่าจะ
จริงเหรอ
น่าจะได้น่าจะได้ครับผมแต่ว่า
อืมเขาเขายอมขายแล้วใช่ไหม
ก็มีแบบเป็นพวกแบบบ้านอะไรพวกนี้ในใจแล้วครับ
ตั้งแต่
จริงเหรอทำไมถึงอยากทำสนามบอล
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากทำสนามบอล
สนามบอลครับ
เออทำไมถึงอยาก
ทำไว้เตะครับ
อ่ะแล้วใครจะมาเตะกับเราอ่ะ
คนเดียว
เพื่อนๆเวลาแบบชวนเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเราจะออกไปเตะข้างนอกเงี้ยสถานการณ์ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยเราก็เลยแบบชวนเพื่อนมาเลยแล้วก็จับสวอปทีละคนทีละคนแค่นี้
แล้วมีถามเพื่อนไหมว่าเพื่อนเขาสะดวกมาเตะกับเราไหม
ถามแล้วครับถามแล้วถามแล้วเขาบอกเขาโอเคครับผม
อ่า
เอาพี่พี่ไป
อ๋อ
มันต้องทำสนามบอลเท่าไหร่สิบเอ็ดคนหรือเจ็ดคน
เตะไหมครับ มันต้องยิ่งมันต้องยิ่งใหญ่ครับ
มันไม่ถึงสิบเอ็ดคนครับแค่เจ็ดคนห้าคนก็พอ
อ๋อฟุตซอลเนาะเขาสอบฟุต
จริงๆมันต้องงบประมาณ
ใช่
ซอล
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้น่าจะ ล้านก็น่าจะมีอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวต้องรอดู
ล้าน
แปลว่าเตรียมทุ่มไม่อั้นเลย
เพื่อสนามบอล
แล้วเราจะมีเวลาได้เตะบอลไหมคะเราจะ
เพื่อสนามบอลไม่ได้เพื่อบ้านเลย
อะไร
มีเวลาได้เตะไหมคะ
ก็มันมันมันสนามเราอยู่แล้วไงครับเราอยากจะเตะเมื่อไหร่ก็เตะนั่นแหละครับเที่ยงคืนก็เตะได้ตีหนึ่งก็เตะ
เที่ยงคืนก็เตะได้
เอ
ได้
อเป็นเจ้าของเนาะเป็นเสี่ยอยู่แล้ว
ใช่เป็นเจ้าของเลยครับผม
อ่ะพี่กัฟขออนุญาตถามเรื่องเรื่องที่ไปออกรายการแล้วมีหมอดูทักที่คุณแม่ไปดูดวง
อ๋อ ครับ
เออที่บอกว่าบอกว่าห้ามมีข่าวกับผู้หญิงจะ
เออ
อ่าใช่ครับผม
กระทบชื่อเสียงเรา
อืม
คือเล่าที่ไปที่มายังให้ฟังหน่อย
ที่มา
คือไม่ไม่เชิงว่าไม่เชิงอะไรไม่เชิงเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเอ่อหมอดูเนี่ยเขาก็เตือนมาเพราะว่าเขาให้ผม
เออ อืม
เปิดไพ่แล้วพอเปิดไพ่มาเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนกับ
อืม
เป็นผู้หญิงกำลังลูบคางสิงโตอยู่
ลูกคางโอเค
ลูกคางเราคือสิงโตใช่ไหม
หรืออะไรสักอย่างคางหรือหัวเนี่ยแหละครับผมเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะให้ระวังไว้ดีๆพอดูพอดูจากในไพ่แล้วอะคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่กลัวสิงโตเลยเห็นไหมอะไรเงี้ยให้ระวังให้ระวังการเข้ามาของผู้หญิงดีๆว่าเขาจะเข้ามาแล้วมา
เออ อ่า อ๋อ
control เรามา
เออ
อะไรทุกอย่างมาแบบไม่กลัวเราเลยอะไรเงี้ยให้เราระวังเอาไว้
ก็เลยโดนสั่งห้ามว่าห้ามมีแฟนเลย
เดี๋ยวนะคือทำไม
จริงเขาไม่เชิงห้ามหรอกครับแต่ว่าเราเราก็ทำงานด้วยครับช่วงนี้คือแค่นี้ก็
เออ ไม่มีเวลา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้ส่วนตัวกับกับเชื่อแค่ไหนอะที่แบบว่า
ครับผม
เรื่องดวง
หมอดูทักหรือว่าแบบเป็นหมอประจำของคุณแม่หรือยังไง
ระวังไว้
เอาจริงๆเราก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ใช่สายมูไม่ใช่อะไรแล้วแต่เราก็ฟังเอาไว้เพื่อแบบความสบายใจของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่ว่ายังไงบ้างพอหมอดูเขาทักเรื่องนี้มา
ก็แบบได้ระวังตัว
ก็สไตล์แม่แหละครับก็เป็นห่วงลูกครับ
เอออย่าเพิ่งมีนะลูก
ใช่ครับผมพอพอเห็นอย่างนี้แล้วพอบวกกับที่หมอเขาเปิดไพ่อะไรมาอย่างนี้มาแม่เขายิ่งแบบอุ้ยครับใจเย็นๆนะลูกอย่าเพิ่งมีนะลูกทำงานก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
บอกอ่าแม่รู้แล้วรู้แล้วทำอยู่ทำอยู่
แสดง
แล้วหมอดูมีวิธีแก้
แสดงว่าอืม
เออเออแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
แก้ดวงให้ไหมคะคนแนะนำวิธีแก้
วันนี้ไม่ได้ถามเลยครับผม
เขามีทักเรื่องอื่นอีกไหมอะ
มีครับแต่ผมจำไม่ได้ครับผมจำได้อันนี้แม่นๆเลยครับผมอันหนึ่งเลยก็คือที่รูปคาง
ทำไมเราเลือกจะจำเรื่องเนี้ย
มันไม่รู้ว่ามันเห็นภาพมั้งครับมันเห็นแบบเป็นไพ่รูปคางแล้วมันเข้าใจครับ
อืม แสดงว่าคุณแม่ย้ำบ่อยใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ย้ำบ่อย
โดยปกติแม่เป็นคนห่วงผู้ชายไหมอะ
เออ
ห่วงไหมก็ห่วงมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนช่วงมัธยมเนี้ยแม่เขาก็จะค่อนข้างปล่อยเรื่องนี้เพราะว่าเขาก็คิดว่าเราก็คงคิดดีแหละเขาคอยดูแบบเป็นห่วงตามภาษาพ่อแม่
อืม
แล้วจริงๆเวลาเรามีแฟนเราเป็นคนข้างรักมา
เออ ข้างรัก
สมัยก่อน
ไม่
ไม่มีหรือไม่ข้าง
ไม่คลั่งครับ
เออ
ว่าเราเราไม่ไม่ใช่คนโรแมนติกอย่างที่บอกครับผม
คือเป็นเป็นเป็น
ห้าวห้าว
เออเป็นสายแบบถ้ามีแฟนกับจะเป็นสไตล์แบบไหน
ลุยลุย
ถ้ามีแฟนผมจะชอบแบบลุยๆมากกว่าแบบเอ่อแบบเอ่อ
อืม
adventure อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเที่ยวก็ไม่ชอบแบบไปเที่ยวไปนั่งคาเฟ่ไปนั่งไปอะไรพวกเนี้ย
อ่า ไม่ใช่สายหวานนะเนาะ
อ่าใช่ต้องแบบเอ้ยไปเที่ยวดอยไปขึ้น
นะอด อดชวน
เออเฮ้ยแว้นมอไซค์กันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นดอย
เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าใช
แต่ขั้นแรกครับต้องออกจากห้องก่อนนะ
่
ห้อง
<laughs> อ่าใช่อันนี้จริงครับเราเราเราต้องออกจากห้อง
เออ
เป็นการ adventure ที่อยู่ใน
ก่อนครับ
อ่ะโอเคนะโอเคขอบคุณคร
ห้องเนี้ยหรอ โอเค
ครับผมขอบคุณมาก
ับลูก
รับก่อนเดี๋ยวอินเสิร์ต
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เพชรพี่เบิร์ดพี่แต่
ซับ